ร้องเพลง
สบายดี สบายดีดู นบสบายดีเป็นบ่
หันหน้าใส่โทรศัพท์ไว้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สิเฮ็ดหยังน่ะ
ฮะ
สิเฮ็ดหยัง
กินมะม่วงเลย
กินหมากม่วง
ข้อยสิกินมะม่วง
ปาดปาดให้ โอ้ย เป็นตากินแท้เด้บาดนี้
ปาดบ่เป็น
คือกินแต่เดิกแท้
ฮะ
คือกินแต่เดิกแท้ กินส้ม
กินแต่เดิกแต่ว่า
เอ้า เอาเกลือมาอีหยังคือไปทาใส่หัว คือทาใส่หัวน่ะ
เห็นไหม ผัดผมเด้
มีแต่เกีย
หืม
ตอนนี้ยังกิน
มันอันนั้น
มันเป็นหยัง
เฮ็ดแนวใด
ฮะ
เฮ็ดแนวใด
ได้นี่
เฮ็ดแนวใด มันเฮ็ดแนวใด
แล้วก็ แล้ว แล้วมันลงคุมอันนั้นแล้ว อัน แล้วก็ แล้วก็บักบีม บักบีม บักบีมมันไถบ่ได้แล้ว เห็น เห็นมัน บีมมึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะ เฮ็ดหยัง มันก็อันนั้นนี่ แล้ว แล้วจ้ะ มันก็มาบอกจากบิวน่ะ
บอกแนวใด
บอกว่ามันอันนั้น
บอกว่าแนวใด
หืม
บอกว่าแนวใด
คืออยู่เขาเองเลยลง
ไผ
เป็นหยัง
บ๊ายบาย อ้าว แล้วมึงสะอาดสำเร็จสะบิว
ตกลงแล้วไผสกปรกวะนี่ ตกลงแล้วไผสกปรก
เด้
เป็นขี้ตมของมัน
น่ารัก
มวย
อิหยังกินมื้อน่ะมวย อิหยังกินน่ะ บ่ อิหยังกินน่ะ ต้มดิ
ใช่ไหม
มึงคือบ่ออกนาแต่เช้า
ฮะ
คือบ่ออกนาแต่เช้า ไปเผากล้า
บ่
เป็นหยัง ฮะ ใหญ่พอแฮงก็ไปเผากล้าแหละ
เมื่อย
โอ้ย เฮ็ดหยังจึงสิบ่เมื่อย บ่เฮ็ดหยังจึงสิบ่เมื่อยซะ
หืม
เฮ็ดหยังจึงสิบ่เมื่อย
อ้าว นั่งอยู่
โอ้นั่งอยู่บ่มีเวียกก็ไปง้อยอั่น
นั่ง
ลักหัวเล่นน่ะ
มึงเรียกกันว่าสักเพียง ที่บ้านได้ มึงก็คือการตี มึงน่ะไปนั่งไปนั่งอยู่ลักขวแม่เอียงเขียง
เป็นอ้ายน้องกันคือเถียงกัน
ว่ามันไอ้หนองนะ
อยู่นำกันเฮ็ดหยังซะ
บอก เอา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 หนาหนามาแพงมันจะเขี่ย
ฮะ แพงไผซะ
ฮะ
แพงไผซะคันบ่แพงกัน
แพงแม่แพงพ่อแพงไอ้
ไผซะนี่น่ะ เวลาเขาได้หยังเพิ่นอยากนำเด้
เด้อ บิวบิวน่ะมันเต้าผัวเฮา แล้วก็
มึงมาสลือ
อืม
ก็อย่าเถียงกันแหละ ไปเถียงเขาเขาก็ตบแหละ
ทำไมเหียง
<laughs>
สอง
อ่าตามประสาเด็กน้อยพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็อย่าถือสาหาความเด้อลงคลิปไปก็
เนี่ย
ลงคลิปไป ให้เบิ่งให้ชมซื่อๆพี่น้อง
เช้า
ผิดพลาดประการใดคำวาจาบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัย
เอาไปเอาเลย
ผู้ข้าก็สิได้จบคลิปพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้แสงดาวในเด้อ เอาบัดนี้ก็สิได้ จบคลิปพี่น้อง แน่นั่นติสบายดีเฮ็ดงามๆดูเฮ็ดงามๆดู
เฮ็ดงามๆดูเรียกว่ากล้อง
เฮ็ดงามๆเลี้ยวมา
ไปงามสบายดี
สบายดีงามๆไวๆไวๆ
น้องเนาะ เฮ็ดเด้อ <laughs> กันกันหายเขา เฮ็ดจะดี
จ้าสบายดี